อยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือว่าการลาสิกขาไปเป็นเดิมพัน เพื่อที่จะกราบทูลถามตถาคต ให้ทรงตอบ เรื่อง ที่พระองค์ไม่ทรงตรัสตอบ ตถาคต ได้ ตรัสกับมาลุงกยบุตร ว่า ต่อให้บุคคลนั้นสิ้นชีวิตไป ตถาคตก็ไม่ตอบเรื่องนั้น อย่าว่าแต่ลาสิกขาเลย แม้สิ้นชีวิตไปตถาคตก็ไม่ตอบ ตถาคตอุปมาเหมือนบุคคลที่ถูก ลูกศรก็คือถูกลูกธนูอาบยาพิษอย่างร้ายแรง ยิง แล้วก็ญาติก็พาแพทย์หรือพาหมอมาเพื่อที่ทำการรักษาผ่าตัด แต่ว่าบุรุษที่ถูกลูกศรยิงนั้น ยังไม่ อนุญาตให้หมอผ่าตัดหรือทำการรักษา จะต้องรู้เรื่องสิบเอ็ดเรื่องนี้ก่อน หนึ่งก็คือต้องรู้ก่อนว่าใครยิง เป็นคนวรรณะไหน สอง ยังไม่รู้จักชื่อและโคตรคนยิง ยังไม่รักษา สาม ยังไม่รู้ลักษณะสูงต่ำ ยังไม่รักษา สี่ ยังไม่รู้จักสีสันวรรณะ ว่าดำว่าขาวอย่างไร ก็ยังไม่รักษา ห้า คนยิงอยู่ที่ไหน หก ธนูที่ใช้ยิง คือธนูแบบไหน เจ็ด สายธนู ใช้อะไรทำ แปด ลูกธนูทำด้วยอะไร เก้า หางของลูกธนู ทำด้วยอะไร สิบ วัสดุที่ใช้พันคันธนู คืออะไร สิบเอ็ด สุดท้าย หัวลูกศรหรือลูกธนูที่มันทิ่มเข้าไปในร่างกายเนี่ย มันทำด้วยอะไร จนกว่าจะรู้สิบเอ็ดเรื่องนี้ จึงจะยอมให้หมอรักษาผ่าตัด ตถาคตตรัสว่าก็คงตายก่อนแล้วล่ะ คงตายตั้งแต่หาเรื่องแรกนะ ไม่ต้องเรื่องที่สิบเอ็ด คงไม่รอด ที่อุปมาอย่างนี้ ก็เพราะว่า เรื่องของโลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด มันเป็น ความเห็นที่เป็นฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ ยิ่ง ถกยิ่งเถียง ยิ่งศึกษายิ่งหาข้อมูล ยิ่งห่างไกลสัมมาทิฏฐิไปเรื่อยๆ ทำไมจึงบอกว่าห่างไกลจากสัมมาทิฏฐิไปเรื่อยๆ ตถาคตตรัสเลยว่า แม้จะมีความเห็นว่าโลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยงก็ไม่มีการประพฤติพรหมจรรย์ จึงไม่เกิดประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน จะมีความเห็น ว่าโลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยง ชาติชรามรณะโสกปริเทวะทมทุกข์โทมนัสและก็อุปายาส ยังคงมีอยู่ตามปกติ ไม่ได้ถูกกำจัด ไม่ได้ถูกสลัดทิ้งไม่ได้ถูกละทิ้ง แม้ความเห็นอื่นก็ เหมือนกันในส่วนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ทั้งหกสิบสองประการนะ ที่อยู่ในพรหมชาลสูตร ความเห็นเหล่านั้น เห็นแล้วรู้แล้วก็ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ ถามว่า มีหลักฐานอ้างอิงอะไรเราสาธยายมาหลายพระสูตร มีในบางพระสูตรที่ตถาคต ไปสอนไปแสดงพระธรรมเทศนาถึงที่อยู่ของพวกเดรัจฉีปริพาชก แสดงจบ ไม่มีใครชื่นชมยินดีเลยสักคนเดียว ไม่มีใคร กราบทูลตถาคตเลยว่าจะขอประพฤติปฏิบัติ ไม่มีเลย เขายังวางไม่ได้เขายังมีความเห็นเรื่องนี้เขายังถกเถียงกันไม่เลิก ถ้ามาถกเถียงในคำตถาคต มา สนทนาในคำตถาคตเนี่ยมันมีที่จบมันมีที่สุด มันจบได้มันอยู่จบพรหมจรรย์ได้ แต่ถ้าเถียงเรื่องเหล่านี้มันจบไม่ลงมันจบไม่ได้ มันมีเงื่อน มีแง่ ให้ถกเถียงกันได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดก็เถียงกันไปมันก็เพลิดเพลินในการโต้เถียงเพลิดเพลินในการโต้วาทะ ไม่ได้ ปรารถนาที่จะไปประพฤติปฏิบัติไม่ได้ปรารถนาที่จะไปดับทุกข์ทั้งหลาย อันนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ไม่ใช่จุดหมายปลายทางเพราะนั้น เรื่องเหล่านี้นะเป็นหัวข้อที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ ที่จะเอาชนะคะคานกันบ้าง เพื่อที่จะยกตนข่มผู้อื่นบ้าง เกี่ยวกับความรู้เหล่านี้ ถ้าบุคคลเหล่านั้นเนี่ย มีจุดประสงค์ที่จะถึงฝั่งแห่งพระนิพพานจริง ย่อมละทิ้งความเห็นเหล่านี้แล้วไป ฟังคำตถาคตแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามคำตถาคต นั่นน่ะ เป็นผู้ที่ต้องการจะถึงที่สุดแห่งทุกข์จริง ประมาณนี้ เพราะนั้นเรื่องนี้ตถาคตจึง จึงไม่แสดงไม่ตอบ ขนาดพระองค์แสดง ในส่วนที่มีการบัญญัติ เฉพาะการกำจัดชาติชรามรณะ เฉพาะแสดงเรื่องนี้เนี่ยบุคคลก็ยังไม่ประพฤติปฏิบัติเลย ก็ยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์กันทุกคนเลย บางส่วนประพฤติบางส่วนไม่ประพฤติ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่า ในส่วนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้นแสดงแล้วจะมีผู้ประพฤติ ตถาคตยืนยันอย่างนี้ และพระองค์ก็ให้ทรงจำเอาไว้ ว่า สิ่งที่ตถาคตไม่ตรัสตอบก็ให้ทรงจำว่าตถาคตไม่ตรัสตอบ เรื่องอะไรที่ไม่ตรัสตอบก็ให้ทรงให้เราจำเข้าไว้ แล้วก็เหตุที่ไม่ตรัสตอบก็เพราะไม่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน อันนี้คือจุดประสงค์ตามนี้เลย แล้วเรื่องอะไรที่ตถาคตตอบ ก็เรื่องอริยสัจซึ่งเป็นรอยเท้าช้าง เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อนิพพาน อันนี้ตถาคตตอบ โดยสรุปก็คืออย่างนี้ จะขยันขยอจะเอาอะไรมาเป็นเดิมพันมาเป็นข้ออ้าง ถ้าตถาคตบอกไม่ตอบก็คือไม่ตอบ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นพระสูตรใหญ่นะ ก็ว่าด้วยเรื่องพระมาลุงกยบุตรที่ไปตอบปัญหาเรื่องโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ถ้าโดยปกติแล้วเราก็ท่องกันแบบนี้แหละ เราเรียนนักธรรมเรียนธรรมศึกษามาก็ทรง จำเอาไว้อย่างนี้ แล้วเราก็ท่องอย่างนี้ แต่พอมาอ่านพระสูตรนี้เนี่ยพระมาลุงกยบุตร กราบทูลตถาคตว่าทรงจำโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการไว้อย่างนี้ ตถาคตถามว่าที่เธอทรงจำไว้อย่างนี้เนี่ยเราแสดงไว้แก่ใครเรา เธอจำโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการนี้ที่เราแสดงไว้แล้วอย่างนี้แก่ใคร เพราะว่าพวกอัญญาเดรัจฉีปริพาชกเนี่ยจะหักล้างโดยนำเรื่องเด็กอ่อนมาเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นพระสูตรนี้ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่ตถาคต กล่าวถึงเรื่องของเด็กอ่อนที่นอนหงาย ยัง ไม่สามารถที่จะ ลุกขึ้นนั่งได้ยืนได้เดินได้ พูดก็พูดไม่ได้ พวกเดรัจฉีจะเอามาอ้างว่า ถ้างั้น เด็กอ่อนทั้งหลายเนี่ย ก็เป็นพระอนาคามีด้วยสิ เพราะว่าเด็กอ่อนทั้งหลายไม่มี ทั้งห้าข้อนี้ ไม่มีสักกายทิฏฐิไม่มีวิจิกิจฉา ไม่มีศีลัพพตปรามาสไม่มีกามฉันทะไม่มีพยาบาท ก็ไปเข้ากับพระสูตรที่เราเคยสาธยายมา แล้วก็เป็นความเห็นว่าเด็กเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะว่า ยัง เขาเรียกอะไรยังนอนเนื่องอยู่ ตถาคตใช้คำนี้ กิเลสทั้งหลายสังโยชน์ทั้งหลายของเด็กนั้นยังนอนเนื่องอยู่ไม่ใช่ไม่มี แล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าโตมาแล้วเพิ่งจะมีแล้วมีใครเอามาให้หรือไปติดจากใครมาไม่ใช่ เขามีครบถ้วน ให้เราทำความเข้าใจอย่างนี้สาธยายพระไตรปิฎกแล้วจะได้เข้าใจว่า เด็กทั้งหลายที่เกิดมาเขามีสังโยชน์ครบถ้วนทุกข้อ ถ้าเขาไม่ได้เป็นพระอนาคามีในชาติที่แล้ว หรือเขาไม่ได้เป็นพระสกทาคามีในชาติที่แล้ว แต่เป็นพระอนาคามี ไม่มี เพราะพระอนาคามีไปเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสทั้งห้าชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง ไม่กลับมาสู่โลกนี้คือไม่กลับมาจากโลกนั้นอีก เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดมา ถ้าเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นพระโสดาบันจะเป็นส่วนมากหมายความว่าเมื่อชาติที่แล้วบรรลุเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามีเนี่ยโดยส่วนมากมักมาเกิดเป็นเทวดา ตามที่ปรากฏ นั้นปุถุชนทั่วไป ที่ยังเป็นปุถุชนเมื่อมาเกิดเป็นเด็กอ่อนนอนหงายนอนแบเบาะ มีสังโยชน์ครบ เมื่อโตมาสังโยชน์ที่นอนเนื่องเริ่มแก่กล้าขึ้น เริ่มมีกำลังมากขึ้นจึงปรากฏออกมาทางกายทางวาจาทางจิต เป็นปกติให้เราเข้าใจอย่างนี้ เราจะได้ไม่สงสัยว่าทำไมลูกฉันไม่ติดฉันเลย ฉันก็ทำบุญ ฉันก็ให้ทานฉันก็รักษาศีล ฉันก็เจริญภาวนาของฉัน ทำไมลูกฉันจึงไม่มีสิ่งเหล่านี้ในจิตในใจของลูกเลย ทำไมจึงมีเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องทานไม่ใช่เรื่องศีลไม่ใช่เรื่องภาวนา ที่เราสงสัยอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้ฟังคำตถาคต จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิด ว่าตอนเด็กทำไมดีเหลือเกิน ทำไมว่านอนสอนง่ายเหลือเกิน แต่โตมาทำไมดื้อเหลือเกิน ไม่ได้ไปติดจากใครมา ทั้งหมดมีอยู่ในจิตของเด็กครบถ้วนบริบูรณ์ เพราะเด็กเป็นปุถุชน แต่เพราะประโยคนี้เลยหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ยจำประโยคนี้ไว้เลย สักกายทิฏฐิของเด็กนั้น ยังนอนเนื่องอยู่ วันเด็กอ่อนที่นอนหงายเนี่ยแม้แต่ความคิดว่าตัวของตนยังไม่มีเลย สักกายทิฏฐิจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นได้อย่างไร เห็นไหมตถาคตตรัสชัดเจนนะ นำไปรวมกับพระสูตรที่สาธยายมาก่อนหน้านี้ ตถาคตแสดงเอาไว้ว่าน้ำนมมารดาเป็นโลหิตในอริยวินัย แล้วแสดงตั้งแต่เด็กคนนั้นได้กามสุข แล้วก็เติบโตขึ้นมา มีวิวัฒนาการอย่างไรในส่วนที่เป็น กิเลส ในส่วนที่เป็นอกุศล บวกกับพระสูตรนี้จะทำให้เราเข้าใจเด็กมากขึ้นว่าเขามีเส้นทางของเขา เขามีวิบากของเขา เพียงแต่เขามาอาศัยเราเกิดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาเนี่ยได้ฟังคำตถาคตแล้วเข้าใจเนี่ย ถ้าเมื่อใดก็ตามไปคิดว่าลูกเป็นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ทุกข์ปางตาย แล้วก็ทุกข์ไม่จบไม่สิ้น แล้วก็จะมีแต่วิจิกิจฉาเท่านั้นว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมลูกถึงพูดอย่างนี้ ทำไมลูกจึงทำอย่างนี้ ทำไมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่พูดอย่างนั้น ทำไมไม่คิดอย่างนั้น เพราะเขามีเส้นทางของเขา เขามีวิบากของเขา เขามีกรรมของเขา แต่เขามาอาศัยเราเกิดเท่านั้นเอง เป็นแดนเกิด อาศัยเราเลี้ยงดู เติบโตมา สังโยชน์ทั้งสิบประการค่อยๆ แก่กล้าขึ้น ราคะโทสะโมหะทั้งหลายค่อยๆแก่กล้าขึ้น แล้วก็แสดงออก ครอบงำจิตของเขา รวมถึงวิบากที่เขาเคยกระทำไว้ในชาติต่างๆ ส่งผลมา ใครก็ตามที่พยายามบังคับให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ จะมีอะไรนอกจากความโง่เขลาเบาปัญญาเท่านั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ได้ ทุกข์เราจะน้อยลงทันที เราจะวางได้มากขึ้นทันที แนะนำได้ชี้ได้บอกได้ ขึ้นอยู่กับเขาจะเดินตามหรือไม่เดินตามเท่านั้นเอง เพราะนั้น ทุกคนในโลกนี้เป็นอย่างนั้น แม้แต่บุคคลที่เป็นสามีภรรยากัน จะต้องเป็นอย่างนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ต่างจากการที่เห็นว่าลูกเป็นของเรา แล้วก็ต้องให้เป็นอย่างนั้น ต้องให้เป็นอย่างนี้ แล้วทุกข์ทุกรายจะประสบกับทุกข์เป็นอันมากทุกราย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้ เราจะวางได้มากขึ้น ทุกข์ของเราจะน้อยลง นี่คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ นี่คือคำตถาคต ปาฏิหาริย์อื่นไม่สามารถดับทุกข์ได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ เดินบนน้ำได้ ดำดินได้ ทะลุฝากำแพงได้ มีตาทิพย์ มีหูทิพย์ ไม่สามารถที่จะช่วยให้ดับทุกข์ดับกิเลสของเราได้ แต่เป็นความประเสริฐเป็นความอัศจรรย์ได้ อย่างนี้ ประการต่อมา แม้แต่ธรรมทั้งหลายก็ไม่มีในความคิดของเด็ก ความลังเลสงสัยคือวิจิกิจฉาในธรรมทั้งหลายจะมีแก่เด็กนั้นได้อย่างไร จะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นได้อย่างไร เพราะวิจิกิจฉายังนอนเนื่อง ศีลทั้งหลายก็ไม่มีในความคิดของเด็ก เด็กอ่อนที่นอนหงายอยู่ งั้นศีลพัตตปรามาสในศีลทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เด็กได้อย่างไร เพราะศีลพัตตปรามาสก็ยังนอนเนื่องอยู่ กามทั้งหลายก็ไม่ได้มีในความคิดของเด็กอ่อนที่นอนหงาย เพราะฉะนั้นกามฉันทะไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะกามราคะของเด็ก ยังนอนเนื่องอยู่ ไม่ใช่ไม่มี แต่นอนเนื่องนอนนิ่งสงบนิ่งหลบซ่อนตัวอยู่ เหมือนตะกอนที่นอนก้น ในถังน้ำหรือในโอ่งน้ำในภาชนะน้ำต่างๆ รอวันกระทบ มีการกระทบกระเทือนกระเพื่อมตะกอนพร้อมที่จะลอยฟุ้งขึ้น ความคิดว่าสัตว์ทั้งหลายไม่มีในเด็กอ่อนที่นอนหงาย พยาบาทจะมีได้อย่างไร พยาบาทของเด็กยังนอนเนื่องอยู่ชัดเป๊ะเลยนะ อยู่ในฝ่ายโทสะ เพราะนั้นโอรัมภาคิยะคือสังโยชน์เบื้องต่ำห้าข้อนั้น มีในทุกคน นั้น อุบายในการละสังโยชน์ เบื้องต้นต้องรู้ก่อนว่าปุถุชนคือคนที่มีกิเลสหนา เมื่อไม่ได้สดับ โอรัมภาคิยะสังโยชน์ทั้งห้าข้อเมื่อครอบงำจิต ไม่รู้อุบายเครื่องสลัดออกตามความเป็นจริง สังโยชน์ย่อมมีกำลังแก่กล้าขึ้นปุถุชนบรรเทาไม่ได้จึงชื่อโอรัมภาคิยะสังโยชน์เพราะฉะนั้นเวลาแสดงคือแสดง อย่างนี้นะแสดงสังโยชน์แสดงอย่างนี้พูดถึงสังโยชน์พูดถึงอย่างนี้ทรงจำสังโยชน์ทรงจำอย่างนี้ ซึ่งตรงกันข้ามอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อโอรัมภาคิยสังโยชน์ครอบงำ ครอบงำจิตเนี่ยครอบงำไม่ได้กุ้มรุมไม่ได้ รู้อุบายเครื่องสลัดออก เพราะฉะนั้น จะเป็น อกุศลกรรมใดสภาวะธรรมใดใช้การสลัดนะต้องสลัดทิ้งสลัดออก ไม่คบด้วยไม่เสพคบด้วย เมื่อสลัดได้ก็สลัดได้ทั้ง สังโยชน์และอนุสัย ซึ่ง อนุสัยก็คือสังโยชน์นั่นแหละ อนุสัยมีเจ็ดประการเนี่ยที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน หรืออยู่ในจิตของเรา มีกามราคะปฏิฆะทิฏฐิวิจิกิจฉามานะภวราคะแล้วก็อวิชชาเจ็ดข้อก็อยู่ในสังโยชน์ทั้งสิบข้อนั่นเอง แต่การละก็ละได้ตามลำดับภูมิชั้นภูมิธรรม เช่นพระโสดาบัน จะละข้อไหนในสังโยชน์ได้ อนุสัย ที่ เหมือนกันกับสังโยชน์ก็ละได้เช่นเดียวกัน ประมาณนี้ ตถาคตจึงอุปมาเหมือนบุรุษที่มี กำลังกับไม่มีกำลัง ถ้าไม่มีกำลังไม่อาจว่ายตัดกระแสน้ำแม่ค้ำแม่น้ำคงคาที่เต็มฝั่งได้ แต่ถ้ามีกำลังว่ายได้นะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกต้องตัดคำว่าไม่ทิ้งนะ คำว่าจะไม่ ด้านล่างนะ เขาจะไม่อาจเขาต้องใช้คำว่าเขา อาจว่ายตัดกระแสน้ำได้ อันนี้อาจจะพิมพ์ผิดเพิ่มเติมเข้ามา ก็คือในขณะที่ มีผู้แสดงธรรมเพื่อดับสักกายะ แต่จิตของเขาไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งมั่นไม่หลุดพ้น อันนี้ระดับของเราก็ตามกำลังอินทรีย์ของเราเนาะฟังแล้วก็ให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ นำไปประพฤติปฏิบัติแล้วก็ นะค่อยๆสลัดทิ้งค่อยๆตัดละตามกำลังอินทรีย์ของเราประมาณนั้น จากนั้นก็ว่าด้วยรูปฌานสี่ เอ่ออันนี้ที่เคยอ้างถึงบ่อยๆในส่วนที่เป็น สมาบัติหนึ่งถึงสี่ที่เป็นรูปสมาบัติแล้วก็ อรูปอีกสามนะ เพราะว่ากล่าวถึงแค่อากินจัญญายตนะซึ่งไปตรงกับของ อัตตกะนาครสูตรที่พระนนท์แสดงเราสาธยายมาแล้วในเล่มนี้แหละ ก็เป็น ไตรลักษณ์เหมือนกันแต่ในพระสูตรนี้ตถาคตแสดงละเอียดกว่าในอัตตกะนาครสูตรเพราะพระองค์แสดงถึงขันธ์ห้า เป็นสภาวะที่ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์เป็นดุจโรค ก็เพราะว่าโรคทั้งหลายเนี่ยก่อให้เกิดความทุกข์ความทรมานเกิดความเจ็บป่วยเป็นดุจหัวฝี คำว่าหัวฝีในที่นี้เนี่ย ก็คือมันเป็นโทษภายในแล้วก็ ทำให้มีความเจ็บความปวดความทุกข์ความทรมานภายในกายของเรา เป็นดุจลูกศรก็เหมือนเรื่อง ของลูกศรใน จุลมาลุงกยบุตรเป็นสิ่งก่อความเดือดร้อน ก็ทำให้เราเดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา ง่ายๆเลยเราก็ต้องหาอาหารมาเลี้ยงขันธ์ห้านี้ ทำให้ขัดข้อง เวลาจะประพฤติปฏิบัติจะสาธยายก็เจ็บก็ป่วย มีเรื่องต้องขัดข้องเป็นดุจคนฝ่ายอื่นก็คือไม่ใช่ของตน ไม่ใช่ของของเรา เป็นสิ่งที่ต้องแตกสลายเป็นของว่างเปล่าเป็นอนัตตาไม่ไม่มีอัตตา แล้วก็นึกถึงอมตะธาตุก็คือนิพพานนั่นเอง ถ้าพิจารณาอย่างนี้แม้อยู่ในปฐมฌานก็สามารถสิ้นอาสวะได้ ตามที่ได้สนทนาธรรมกัน ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติในส่วนที่เป็น ฌาน ที่เป็นสมาบัตินะสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติเจ็ด นะโดย ใช้เพียงแค่พื้นฐานทั่วๆไปก็จะทำให้ สมาบัติหนึ่งถึงเจ็ดนั้นเป็นสุขวิหารธรรมก็คือ วิหารธรรมที่เข้าอยู่เป็นสุขในปัจจุบันแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามพิจารณาไปสู่วิปัสสนาญาณอาสวัคยญาณในวิชาแปด หรือเห็นความไม่เที่ยงในอัฏฐกนาครสูตรหรือเห็นขันธ์ห้าที่เป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาใน มหามาลุงกยสูตรนี้ ก็ขึ้นสู่วิปัสสนา ทำให้สามารถที่จะ ละอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าได้อย่างนี้ ก็ในพระสูตรเหล่านี้เราสาธยายกันมาแล้วนะเที่ยวนี้ถือว่ามาสาธยายซ้ำ สุดท้ายพระอานนท์กราบทูลถามว่า ทำไมภิกษุ ในพระธรรมวินัยนี้จึงเป็นเจโตบ้างเป็นปัญญาวิมุตติบ้างคือหลุดพ้นด้วย ใจหลุดพ้นด้วยปัญญา ตถาคตตรัสว่าเพราะมีอินทรีย์ต่างกันคำว่าอินทรีย์ในที่นี้ก็คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิแล้วก็ปัญญา รวมถึงการบำเพ็ญบารมี ยกตัวอย่างเช่นพระอัครสาวกอย่างนี้ บำเพ็ญบารมีหนึ่งอสงไขยกับแสนกัปหรือพระอสีติมหาสาวกบำเพ็ญบารมีแค่หนึ่งแสนกัปเพราะนั้นอินทรีย์ต่างกัน บางครั้งบางคราวจึงมีการบรรลุธรรมที่แตกต่างกัน ตามนี้ ใน วันนี้อธิบายเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ ให้ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที